เมื่อใกล้เวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากที่ตามดูแลพระองค์ท่านมาอย่างยาวนาน ยังไม่อาจอดรนทนอยู่ได้ ไปยืนร้องไห้อยู่ภายในสวนสาลวโนทยานนั้น พระพุทธเจ้าทรงทราบจึงให้คนไปตามพระอานนท์มา พระอานนท์เดินมาเข้าเฝ้าองค์พระศาสดาด้วยน้ำตานองหน้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสปลอบโยนพระอานนท์ว่า อย่าเลยอานนท์เธออย่าได้โศกเศร้าเสียใจร่ำไรลำพันไปเลย เราได้บอกเธอไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความเป็นไปต่างๆมีความพลัดพรากความแปลเปลี่ยนจากของที่รักที่ชอบใจจะต้องมี สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมต้องแตกสลายไปเป็นธรรมดา การปรารถนาให้สิ่งหนึ่งประการใดอยู่กับเราไปโดยตลอด นั่นไม่ใช่ฐานะจะมีได้เลยอานนท์